ตลาดซัมเมอร์ประจำหน้าปฏิทินปี สองพันยี่สิบสาม ดูเหมือนเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลายเป็นคู่ต่อสู้ทางการค้าที่น่าสนใจขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลพวงเกิดขึ้นภายหลังจากดีลเจรจาเรื่องเมสันเมาท์ล่มลงเป็นรอบที่ สาม เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีท่าทีแข็งกร้าวยืนหยัดในจุดยืนของพวกเขาเองในหน้าสื่อที่จะไม่ยอมเป็นหมูล่อถูกส่งเข้าโรงเชือดง่ายๆเหมือนอย่างในอดีตอีกต่อไป อ้างอิงจากรายงานของฟาบิซิโรมาโนย้ำชัดเจนแบบนี้ครับข้อเสนอ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงวางอยู่ส่วนการตัดสินใจที่จะไม่จ่ายเงินเพิ่มเกินไปจากจุดนี้ถือเป็นการตัดสินใจร่วมกันของฝ่ายเจรจาและเอริกเทนฮากถึงตรงนี้ยูไนเต็ดต้องการเมสันเมาท์จริงๆและทางตัวนักเตะก็อยากย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆครับทว่าจะไม่มีการยื่นข้อเสนอรอบใหม่ที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงส่วนฝั่งของเมาท์เองก็เชื่อว่ายังไงเขาก็ต้องได้ย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นคือกระแสข่าวที่เล่าว่าหลังพาตัวเองออกจากดีลเมสันเมาท์ปีศาจแดงเดินหน้าไปต่อในตลาดโดยการล็อกเรดาร์ไปที่มอยเซสไคเซโดมิดฟิลด์น้ำดีของสโมสรไบรตันที่อายุน้อยกว่าเมาท์ สองถึงสาม ปีเรื่องมันเข้มข้นก็เพราะมอยเซสไคเซโดดันเป็นเป้าหมายในตลาดที่เชลซีเองก็ล็อกเป้ารอไว้ก่อนหน้านี้แล้วและคาดกันด้วยซ้ำนะครับว่าเชลซีแค่รอจบดีลปล่อยเมสันเมาท์ให้ได้ก่อนก็ค่อยจะเอาเงินที่ได้จากค่าตัวของเมาท์นี่แหละครับไปโปะเพิ่มในดีลที่จะเดินหน้ากับมอยเซสไคเซโดพูดง่ายๆว่าเชลซีพยายามรีดเงินจากดีลเมสันเมาท์จนสุดซอยเพื่อหวังจะได้เข้าเนื้อตัวเองน้อยหน่อยตอนไปทำดีลจ่ายค่าตัวของมอยเซสไคเซโดส่วนกระแสข่าวของเมาท์พอข้อเสนอรอบที่สามของปีศาจแดงถูกบอกปัดก็มีเรื่องความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกโผล่เข้ามาในฉากตามรายงานที่เจคอบสไตเบิร์กรายงานไว้โดยระบุว่าเมสันเมาท์เป็นความชอบส่วนตัวของโทมัสทูเคิลที่เคยร่วมงานกันมาก่อนที่เชลซีและหากว่ามีการปล่อยตัวให้เสือใต้จริงๆอาจเป็นการปล่อยในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่เชลซีตั้งใจจะเอากับแมนยูไนเต็ดมันก็เลยมองเกมหมากนี้ได้หลายทางนะครับอาจเป็นไปได้ที่นี่คือจิตวิทยาการเดินเกมธุรกิจของทั้งเชลซีและยูไนเต็ดแต่ที่แน่ๆคือแมนยูมีความไม่พอใจทางฝั่งเชลซีก่อตัวแล้วจากการที่เชลซีปล่อยข่าวให้สื่อเกี่ยวกับรายละเอียดดีลที่แมนยูทำซื้อในเคสของเมสันเมาท์มากเกินไปคำถามสำคัญคือเชลซีกับแมนยูใครจะแข่งในจุดยืนของพวกเขามากกว่ากันเพราะในขณะที่ยูไนเต็ดต้องการผู้เล่นรายใหม่เข้ามาเสริมทีมเชลซีก็ต้องการขายผู้เล่นเพื่อสร้างสมดุลเดินบัญชีที่กำลังติดตัวแดงอยู่และต้องจัดการให้เสร็จทันรอบสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ด้วยอาจเป็นไปได้หรือไม่ที่เชลซีจะยอมโอนอ่อนตามท่าทีข้อเสนอรอบที่สามของปีศาจแดงหรือไม่เช่นนั้นหากกระแสข่าวว่าบาเยิร์นมิวนิกสนใจจริงก็อาจเป็นไปได้ที่เชลซีจะเลือกปล่อยออกให้ทีมต่างลีกแม้ได้ค่าตัวน้อยกว่าจะส่งผลดีในแง่ของการแข่งขันภายในที่ยังไงยูไนเต็ดก็จัดเป็นทีมในกลุ่มชิงพื้นที่ top four เหมือนกันกับเชลซีนั่นเองทีนี้ไปดูในส่วนของมอยเซสไคเซโดมิดฟิลด์วัยยี่สิบเอ็ดปีทีมชาติเอกวาดอร์นี่คือผู้เล่นที่มีผลงานยอดเยี่ยมชัดเจนมากๆจากฤดูกาลที่เพิ่งจบลงไปโดยเป็นกำลังหลักของไบรตันที่ลงเล่นไปมากถึงสี่สิบกว่าเกมโดยตำแหน่งหลักๆคือมิดฟิลด์ตัวรับและมิดฟิลด์ตัวกลางจุดเด่นที่เห็นชัดๆคือเป็นมิดฟิลด์สมัยใหม่ที่เก่งเรื่องการผ่านบอลการครองบอลเช่นเดียวกับหน้าที่เกมรับนั่นคือการเข้าปะทะและการตัดบอลเป็นผู้เล่นวัยยี่สิบเอ็ดปีที่ถูกนิยามว่าเล่นบอลนิ่งเกินอายุสถิติในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดลงเล่นตัวจริงสามสิบสี่จากทั้งหมดสามสิบแปดเกมมีตัวเลขสกัดบอลและแย่งบอลกลับมาครองสูงเป็นอันดับสองของลีกทั้งในสองด้านที่กล่าวมา ถ้าจำกันได้จุดเด่นสำคัญมากๆของไบรตันในฤดูกาลก่อนนั่นคือการเล่นแนวทาง possession ที่มีความต่อเนื่องซึ่งกุญแจสำคัญของความต่อเนื่องในการครองบอลก็เป็นผลลัพธ์มาจากฟอร์มการเล่นของมอยเซสไคเซโดในแดนกลางโดยเฉพาะการเคลื่อนที่เวลาไม่มีบอลที่เจ้าตัวมักจะยืนตำแหน่งถูกต้องเสมอจึงทำให้เวลาทีมถูกตัดบอลระหว่างสายพานลำเลียงเกมบุกแล้วมักไม่ถูกสร้างความอันตรายมากเพราะไคเซโดจะเป็นผู้เล่นที่ดักจังหวะบอลสองให้บอลกลับมาอยู่ในการครอบครองของทีมได้รวดเร็วการเข้าปะทะและการตัดบอลสูงลำดับสองของลีกส่วนการครองบอลชนะในพื้นที่ middle third ก็สูงเป็นอันดับสามการมีส่วนร่วมกับลูกบอลหรือสัมผัสบอลอยู่ในอันดับแปดและการผ่านบอลสำเร็จติดอันดับ top หกของผู้เล่นทั้งลีกในตำแหน่งเดียวกันที่น่าสนใจคือ progressive ball คือการให้บอลในเชิงก้าวหน้าหรือเรียกอีกแบบว่าการให้บอลที่กดดันเกมรับคู่แข่งได้ด้วยจุดนี้มอยเซสไคเซโดเป็นรองแค่โรดี้ของแมนซิตี้แล้วก็บรูโน่กิมาไลของนิวคาสเซิลแค่สองคนเท่านั้นเห็นได้ชัดนะครับว่ามอยเซสไคเซโดพิสูจน์ตัวเองในการเล่นพรีเมียร์ลีกได้แล้วและพิสูจน์ได้ดีด้วยว่าไม่ใช่แค่เล่นได้แต่เล่นออกมาแล้วยอดเยี่ยมมีอิทธิพลต่อเกมของทีมสูงมากๆเมื่อนำสิ่งเหล่านั้นมารวมกับอายุที่แค่ ยี่สิบเอ็ด ปีมันจึงไม่แปลกว่าทำไมค่าตัวของมอยเซสไคเซโดจึงว่ากันเริ่มต้นที่ระดับ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไปแม้ดีลของมอยเซสไคเซโดจะดูเหมือนว่าเชลซีมีความได้เปรียบเพราะน่าจะมีจำนวนเม็ดเงินอัดฉีดได้ตามความต้องการของทางไบรตันมากกว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสู้ได้แต่ปีศาจแดงก็อาจเบาใจได้ในแง่ที่ว่าครั้งหนึ่งตัวของมอยเซสไคเซโดเองก็เคยพูดไว้ว่าความฝันของเขานั้นคือการมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะในฐานะของเด็กที่ยึดอาชีพนักฟุตบอลจากประเทศเอกวาดอร์เขาพูดชัดเจนเลยว่ามีอันโตนิโอวาเลนเซียเป็นไอดอลในดวงใจและถ้ามีโอกาสจะเดินตามรอยไอดอลในวัยเด็กของเขาเขาก็จะไม่ลังเลมันอย่างแน่นอนมิเกลอังเคลลามิเลสโค้ชของมอยเซสไคเซโดสมัยที่ตัวนักเตะยังอยู่ในสังกัดอินเดเพนเดนเต้เคยพูดถึงความเป็นมอยเซสไคเซโดกับทางสกายสปอร์ตเอาไว้แบบนี้ครับนี่คือเด็กที่มีความฝันชัดเจนเขาต้องการมีบ้านที่ดีขึ้นมีรถที่ดีขึ้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและเขาชัดเจนว่าถ้าทุกอย่างเหล่านั้นสามารถบันดาลได้ผ่านการเล่นฟุตบอลซึ่งเป็นสิ่งที่เขารักมันก็จะยอดเยี่ยมสำหรับเขามากๆขณะที่หลักฐานว่ามอยเซสไคเซโดมีความเป็นผู้ใหญ่เกินวัยนั่นคือเรื่องเล่าที่มิเกลอังเคลลามิเลสเล่าว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาได้รับบาดเจ็บและเขาขอกลับไปงานวันเกิดที่บ้านของเขาผมบอกว่าไอ้หนูทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนายต้องพักฟื้นต้องดูแลร่างกายนักฟุตบอลอาชีพน่ะไม่มีวันหยุดหรอกนะนายต้องเข้าใจด้วยว่านี่มันไม่ใช่ระดับอะคาเดมี่แล้วยิ่งถ้านายไปสโมสรใหญ่ๆมากกว่านี้นายจะไม่มีวันได้ขออนุญาตหยุดฉลองวันเกิดกับครอบครัวแน่นอนเรียกว่าโดนเคี่ยวเข็ญและผ่านความกดดันในการต้องปฏิบัติตัวให้แก่งกล้ามาตั้งแต่เด็กซึ่งเห็นแบบนี้นะครับตัวของมอยเซสไคเซโดออกมาเผชิญชีวิตในทวีปยุโรปตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีแล้วฉะนั้นเมื่อมองจากจุดที่ยืนณปัจจุบันจะยิ่งเห็นว่ามอยเซสไคเซโดก้าวมาไกลและเร็วแค่ไหนจากจุดเริ่มต้นมันจึงไม่แปลกที่วันนี้เขาจะกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นดาวจรัสแสงของดีที่หลายทีมใหญ่ลุมให้ความสนใจด้วยตำแหน่งการเล่นเขาอาจจะไม่ได้เล่นในบทบาทเดียวกับวาเลนเซียไอดอลลูกหนังของเขาแต่ใครจะไปรู้วันหนึ่งในอนาคตมอยเซสไคเซโดอาจก้าวไปใกล้เคียงกับเอ็นโกโลกองเต้สุดยอดดาวเตะในตำแหน่งที่เขาเองกำลังเจริญเติบโตอยู่ในวันนี้ก็เป็นได้ครับที่แน่ๆคือถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหันกลับมาจริงจังกับดีลนี้จริงๆและเกิดสามารถคว้าตัวมาครองได้จริงๆแฟนบอลก็น่าจะเบาใจได้เลยว่าที่มีตัวแทนตำแหน่งแดนกลางของคาเซมิโร่ในอนาคตรออยู่เรียบร้อยแล้วแน่นอนส่วนอันโตนิโอวาเลนเซียเองนั้นก็เคยมีช่วงหนึ่งที่เคยพูดถึงมอยเซสไคเซโด และว่าตรงๆ คือเขาเคยแนะนำให้กับยูไนเต็ดซื้อมอยเซสไคเซโดไปร่วมทีม ตั้งแต่ที่แสงยังไม่เปล่งปลั่งมากเท่าตอนนี้ด้วยซ้ำครับ เขาเป็นเด็กอ่อนน้อมถ่อมตัว แต่เกิดมาเพื่อจะยิ่งใหญ่ ผมหวังนะว่าสักวันเขาจะได้ไปเล่นที่ยูไนเต็ด ก็ไม่แน่ว่าโอกาสที่วาเลนเซียอยากเห็นอาจเป็นไปได้ในหน้าร้อนนี้ก็ได้ ซึ่งจะว่าไปมันก็น่าเสียดายนะครับ เพราะเอาเข้าจริงๆ สิ่งที่วาเลนเซียอยากเห็นนั้น มันเคยเกือบเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ เนื่องจากวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวคนดังในตลาดซื้อขายยุคปัจจุบัน เคยทวีตข้อความเอาไว้ว่าแมนยูไนเต็ดติดต่อเอเย่นของมอยเซสไคเซโดมิดฟิลด์วัย สิบเก้า ปีในเวลานั้น จากอินเดปเปนเดนเต้ในลีกเอกวาดอร์ โดยมีค่าตัวอยู่ที่ ห้า ล้านยูโร พร้อมสัญญา ห้า ปี ซึ่งตอนนั้นยูไนเต็ดเป็นฝ่ายควบคุมสถานการณ์ดีลและขึ้นอยู่กับพวกเขาว่าอยากปิดดีลหรือยกเลิก แต่สรุปสุดท้ายดีลนี้ก็ไม่เกิดขึ้น ซึ่งคาดการณ์ว่าเป็นเรื่องความยุ่งยากในการเจรจากับตัวแทนของไคเซโดที่มีมากกว่าหนึ่งเจ้าอ้างว่าเป็นตัวแทนรับผลประโยชน์ของตัวนักเตะและยุ่งยากไปด้วยค่านายหน้าที่เยอะแยะไปหมด เลยทำให้ปีศาจแดงต้องชดใช้การพลาดดีลนี้โดยการไปทุ่มซื้อคาเซมิโร่ในอีก สอง ปีต่อมา ซึ่งตลกร้ายคือในช่วงเวลาที่ยูไนเต็ดไม่อยากเสียเวลาและคิดว่าไม่คุ้มกับการดีลกับตัวแทนที่มากกว่าหนึ่งเจ้าของไคเซโด แต่พวกเขากลับยอมทุ่มเงินในจำนวนมากกว่าไปกับอามัดดิยาโลที่ถือได้ว่าเป็นดาวรุ่งน้ำดีเช่นกันในตำแหน่งตัวรุกริมเส้น แต่เมื่อดึงเข้ามาแล้วก็ไม่ได้มีบทบาทกับทีม แถมยังต้องถูกปล่อยยืมตัวออกไปเพื่อเก็บเลเวลอีก ทั้งที่ดูจากความสำคัญแล้วตำแหน่งการเล่นของมอยเซสไคเซโดคือปัญหาที่ปีศาจแดงแก้ไม่จบเสียที จนกระทั่งการเข้ามาของคาเซมิโร่นั่นแหละครับ แต่เวลานี้ก็กลายเป็นต้องหาคนมาช่วยแบ่งเบาคาเซมิโร่จากภาระงานในแดนกลางที่ค่อนข้างหนักอึ้งของพี่ใหญ่ นี่แหละครับการลงตลาดแบบปีศาจแดงในยุคเก่าก่อนที่มันลากยาวเป็นปมที่แก้กันจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถจัดการได้หมดสักที ซึ่งก็ต้องรอดูกันครับว่าสรุปสุดท้ายยูไนเต็ดจะหวนกลับไปลากไคเซโดที่เขาเคยทำหลุดมือไปในเกมการชิงเหลี่ยมดวลไหวพริบจากการดำเนินการในตลาดนักเตะของเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องดูครับว่ามันจะจบลงแบบไหน